สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดียามแลงเด้อค่ะ สวัสดีแบบมืดๆนี่แหละค่ะพี่น้อง
ไฟกระดับครับมึง
ไฟกระดับ
มันมันมันตกไหมครับ
ตะวันนี้ก็ใส่ไฟสาย ไฟโตมือขึ้นไฟดับก่อนสินอนตื่นสายบ่ได้ไปเฮ็ดปวกแต่เช้าก็ย้อนว่าบ่ได้นอนนี่แหละค่ะวี่กันเมิดคืนมื้อคืนไฟดับสองรอบ
วีโล
นี่ก็มาดับอีกแล้วนี่ แต่เขาเฮ็ดอีหยัง
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
มาเห็นยัง
สวัสดี เอฟ ซี เด้อค่ะรอบแรกค่ะ นี่เขาสิมาแกงเห็ดปวกเห็ดปวกน้ำแกงเห็ดปวกสายน้ำหรือว่าบางบางท่านเกินเห็ดปวกจิกน้ำน่องไปจั่งซั่นเนาะค่ะ
น้ำแกง น้ำแมนครับ
เขาสิมาแกง
เห็ดบางบางคนเอิ้นเห็ดปวกดำ
เก็บสด
แม่นบ่
บ่หูคือกัน
เนาะ
เก็บสดสดค่ะแกงสดสดเด้อค่ะนี่สิแกงให้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะอันอันอันนี้ก็คือว่าเฮาแบ่งกำนันไปแล้วค่าแต่ตอด แบ่งกำนันแล้วแล้วก็
<laughs>
แบ่งใส่ถุงให้ยาเนี่ยเนาะค่ะที่เหลือก็
แม่น นั่นเห็ดร่วมนะครับนะ
ที่เหลือก็เฮาก็สิแกงเนาะค่ะอันนี้อันนี้เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดข้าวแป้งที่เฮาเก็บมามื้อเช้าแม่นอันนี้ก็คือเฮาสิแกงแล้วก็แจกพี่น้อง
เห็นหยัง แม่น
นำ แจกพ่อใหญ่เหินนำบาววิน
แม่นครับ
แล้วก็ป้าสองป้า ค่ะเพิ่นเพิ่นมาซอยหลางเนาะช่วงแรงมา เริ่มกันเลย ตำพริกก่อนมาสองครกอ้าย มาสองครกมาสองครก
จอมปกสิบ่เข้าตาบ่
บ่ บ่ให้เขาดอกเห็นบ่
เห็น เนาะจังซี่ล่ะพี่น้องไฟดับ
เห็นจังใดก็เห็นเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า เนาะจักสิว่าจังใดไฟดับค่ะ
ไฟมันดับครับ ดับสองมือแล้วครับ
มื้อคืนนอนวี่ให้ลูกว่าสันดับแล้วก็ติดติดมาก็คือจังไข่แน่บัดนี้ก็ ดับไปอีกเด้อ จังแล้ว
กำลังกำลังเสือบรับครับพี่น้องมื้อคืนนี่
โอ้ยฮ้อนว่าสัน บ่แม่นฮ้อนธรรมดาเด้อค่ะ
ได้พัดลม ลั่งตัวพี่น้อง
ล่างล่าง
จีก จีกก็ละอันวี่ว่าซั่น
อีกล่างวี่ต่อไปก็วี่ให้ลูกเมื่อคืน อันนี้ก็ตำพริกใส่หัวหอมเพื่อเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มาเดี๋ยวเอาอันนี้ใส่หม้อก่อน
มา
เดี๋ยวเห็นอยู่เนาะค่ะ
มาเห็น
ไก่ๆมานี่ใบโมงขิงไข่ เช่นเก่าเช่นเคย
แกงหมอใหญ่เด้อพี่น้องนี่หมอใหญ่กว่าเก่าเด้อครับนี่ แกง ท่วมได้กินเนาะปีนี้เนาะ
บรรยากาศบ่เป็นใจกะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ
เพื่อ แม่นครับ
แกงเห็ดปลวกสายน้ำ หมู่แรกของปีละกะ
และสิกินครั้งแรกนำ
ครั้งแรกของปีหกห้าค่ะ ครั้งแรกของปีหกห้าที่แรกกันนิกาว่าสิแกงเห็ดปวกไฟเนาะค่ะ พอดีได้ตัวนี้มาแกงตัวนี้ก่อนเลย มา
นะ ก็ใส่พริกนำบัดนี้
ใส่เป็นพริกสดเลยค่ะหัวหอม เกลือ ผู้ลางคนก็สิเคยเฮ็ดอยู่ดอกเนาะค่ะแต่ตัวนี้สาวกรรณิกาก็แกงให้เบิ่งอ่าง
อืม
<laughs> อ่างเพราะคนน้ำลายไหลนำนี่แหละค่ะ ก็สิใส่เห็ดปวกลงไปเลยเด้อค่ะ ปวกว่าเอ่อเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก
อืม ล้น
ร้อนนั้นนึงติ อีบอกอย่างหลายเด้อบ่แม่นน้อยๆเด้อนี่
เทลงเลยมัน หลายเนี่ย
หลังจากที่แบ่งกำนันแล้วแบ่งยาแล้ว
สามส่วนครับ
ในหม้อนี่ก็สิแบ่งอีกห้าส่วน แจกกันกินค่ะแต่ว่าหม้อใหญ่จังได๋ก็อิ่มค่ะได้ทั่วถึงกันอยู่พี่น้อง หลายเติบ ตัวนี้ใส่เสริมไปนำเนาะนิดหน่อย
แมนนี่แหละแกงรวมๆเลยครับแซ่บ
มันมีก็ใส่ไปเพราะว่า จงไว้ก็สิบ่แซ่บ เห็ดขาวก็แซ่บคือกันนะ หม้อใหญ่ไปกับพริก
นะตอนนี้ก็จะปรุงครับพี่น้อง
ขาดบ่ได้เลยนี่
อืม เป็นตาเสียบเนาะนัวครับเลย
ปลาหลานี่
มึงยะคนคนเลยครับ
ปลาเมื่อย
อืมหอม
ปลาเมื่อย
หอมบ่พี่น้องหอมบ่
หอมหวนหวน
อืม
นี่อี อัวรั่วอัวรั่ว
ปวกสายน้ำ
ของแท้ค่ะนี่มันต้องได้หลายๆแกงเป็นหม้อจังซี่ล่ะค่ะกินเทื่อเดียวคือจังกินเทื่อเดียวกะว่าให้อิ่มไปเลยจังซี่นะ
แม่น
กินแบบสะใจไปเลย นี่
อือ
รอให้เดือด
ต้มใส่ผักขะแยงเด้อพี่น้อง
ใส่ยูเรียไปแล้วใส่ผักกะแยงค่ะหาง่ายเพราะว่าช่วงนี้อีตูยังบ่ทันเกิด
แกง แกงบ่แม่นต้มครับ
แกงว่ามันสุก
<laughs> อืม
ไปเด้อ
เอาเดือดแล้วพี่น้องอืมใส่ผักขะแยงแต่ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังบ่ฮู้เด้อพี่น้อง
นี่ ผักกะแยงบ่
อืม
ผักขะแยงบ่เขากับผักขะแยงนั่นแหละเว้ยโอ้
นะ
เดี๋ยวก็มีผู้เพิ่นบอกดอก
เดี๋ยวบ่แม่นผักขะมอง
บ่ บ่แม่นผักขะมองโอ้มันแยงเนาะมันแยงบ่แม่นมอง
อืม อืมหอมครับพี่น้องเอ้ย
นี่เสร็จเรียบร้อยอีกแล้วซองอ่า
นี่
เป็นอันว่าเสร็จ
ซิมมานี่ซิมดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจังหน่อยสิตักสดให้มันฟดขึ้นมาจักหน่อยก่อน สิสดอ่างก่อนเด้อพี่น้องจักหน่อย อีกเด้อ
อืมเอา
นี่ค่ะพี่น้อง
ซิมมังพี่น้องจะคำสองคำ
โอ้ย เดี๋ยวสิให้ กินให้เบิ่งแค่คำสองคำ
ซิมดูสิ อืมฮ้อนเดี๋ยวว่าบับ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 บอกว่ามันฮ้อนออกจากเตาใหมๆ
เป่าอ่ยู่
อืมรู้
เป่าอยู่
อืมเป็นจะได้นอนลิ้นสุกหมดแล้ววะคือ โอ้
เป่าจนว่าไดมันคือถ้าบ่เป็นหยังบ่ลวกก็
เอา บ่
มาพี่น้องซีมให้เบิ่ง นี่
อู้ขาเหยาวครับพี่น้อง อืม อื
อืม
ม
อืม หมู่แรก หมู่แรกของปี
เนาะนี่แหละพอ
อืม
พอพอหมูใหญ่
หมู่ใหญ่หมู่แรกของปีค่ะ ไปนำหามื้อนี้พอมองละยุ้ม ได้มาแกงใส่กัน แบบ อืม มาเด้อมาเสียน้องกันค่ะ
เออ
อืม
อ่าใหญ่
เอากันมาแซ่บ
<laughs> นะ
อืมแล้วพี่น้องคือว่า
อืม มาหยัง
อืม
จะคำแน่ว่าซั่นนะ
อืมกินบ่เป็นตาแซ่บเนาะปัจจุบันอีกแล้ว
นะ
แต่อันนี้คือกินแซ่บอีหลี
เห็ดปวกแซ่บ
อืม
แซ่บครับคันขึ้นว่าเห็ดปวก อืมคือมี น้ำฮ้อนจินเนาะ
บ่ ยำให้มันมีอารมณ์
นะ
อืมให้มันได้อรรถรส อืม พอดีๆกินเล่นนี่ก็แซ่บเลย
อีหลีก็แซ่บ
นั่งกินเล่นๆนี่หมดเป็นหมอเลยนะ
อืมมือแม่นบ่
อืม
เอาคำสุดท้ายพี่น้อง
อ่ะ คืออ่างฟังเหนือค่ะ มันเหมือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะท้าย
แม่นไฟดับครับ
ยามกินเขาก็บ่ได้ดอกค่ะ
มื้ออื่นมื้อจักมื้อนี้สิได้ลงบ่เนาะอาจสิเป็นมื้ออื่นทั้งแรง
อาจจะเป็นมื้ออื่นทั้งแรกนะคะสิได้ลงเพอมื้อนี้ไฟดับ
แม่น
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะขอบคุณที่มากินแกงเห็ดปวกนำกัน
เอา
ขอบคุณกำลังใจที่มีสาวกรรณิกาเสมอมาค่ะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม <laughs> อ้าวอันนี้บางเหินกินผู้เดียวกินถ้วยเดียวกับพ่อคนละน้อยหลายคน
เอา แจกพี่น้องครับ ไฟก็ดันมาดัดแต่หัวค่ำแล้วพี่น้อง
โอ้ยว่าสิกินอ่างแน่จ้ะ
โอ้ย เลยบ่ได้
ว่าสินั่ง สดกินแบบได้อรรถรส
ให้พี่น้องเมือง อันนี้เด้อ
แน่กะบ่ได้ อู้หลายแบงหลายงานค่ะนี่ กินน้ำกันเสียบๆน้ำกันค่ะ อืม คนละน้อยคนละน้อย นั่น ไปจ่อยหมอพาหมอคอย
อืม
อืมตั้งแต่ผ่าเห็นแต่เป็นจะสิ อ่ะพ่อ ไป